สตูล-เปิดเทศกาลฮาลาลสตรีท 2023 ครั้งที่ 4 ระหว่างวันที่ 4-6 สิงหาคม 2566 หวังศูนย์กลางด้านอาหารและการท่องเที่ยวฮาลาลของประเทศไทย ขณะที่พิธีเปิดสุดอลังการ วันหยุดสุดสัปดาห์มีแหล่งท่องเที่ยวแหล่งจับจ่ายมาแนะนำนักท่องเที่ยวสายวัฒนธรรม โดยทางอบจ.สตูลได้จัดงานสตูลฮาลาลสตรีท 2023 ครั้งที่ 4 ขึ้นระหว่างวันที่ 4-6 สิงหาคม 2566 ที่บริเวณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติคฤหาสน์กูเดน ตำบลพิมาน อำเภอเมือง จังหวัดสตูล โดยภายในงานมีการจัดนิทรรศการจากภาคส่วนต่างๆ การออกร้านจากผู้ประกอบการที่มีทั้งอาหารคาวหวาน และอาหารซีฟู้ดที่ขึ้นชื่อในจังหวัดสตูล และจังหวัดข้างเคียง โดยเฉพาะเมนูยอดฮิตของชาวจังหวัดสตูลคือโรตีในรูปแบบต่างๆ และเมนูอาหารวัฒนธรรมท้องถิ่นมากมายมารวมภายในงานนี้ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมสาธิตเมนูอาหารและชิมฟรี กิจกรรมการเสวนาฮาลาลเพื่อการท่องเที่ยว โดยสถาบันฮาลาลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสตูล
ขอบคุณท่านประธานดรอองของผมวันนี้
การแสดงนาฏศิลป์มาลายูชุดอีดมูบารอก จากคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณ การแสดงอานาชีดโดยวงนัจนีจากโรงเรียนสามัคคีอิสลามวิทยา ก่อนที่นายสำริดเลียงประสิทธิ์นายกอบจ.สตูล และแขกผู้มีเกียรติ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสตูล การท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสตูล และกงสุลอินโดนีเซียประจำประเทศไทยจะทำพิธีเปิดอย่างอลังการ โดยใช้โดรนบินเหนือน่านฟ้านำป้ายอาหารฮาลาลมามอบให้ประธานในพิธีเปิด อาจจะมีผิดคิวการเก็บป้ายเปิดของประธานในพิธีกันบ้าง สร้างความตื่นเต้นและยิ่งใหญ่ของผู้มาร่วมงานได้ไม่น้อย โดยตลอดการจัดงานเริ่มตั้งแต่บ่าย 3 โมงเย็นเป็นต้นไป งานนี้ทางผู้จัดคาดหวังว่าจังหวัดสตูลจะเป็นศูนย์กลางด้านอาหารและการท่องเที่ยวฮาลาลของประเทศไทย เพื่อพัฒนาขีดความสามารถด้านการจัดการอาหาร และการท่องเที่ยวฮาลาลให้สามารถรองรับนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและต่างชาติได้ในระดับสากล เนื่องจากจังหวัดสตูลประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม และพื้นที่ติดกับประเทศมาเลเซีย ทำให้สภาพภูมิประเทศเอื้อต่อการท่องเที่ยว และรองรับธุรกิจด้านอาหารฮาลาลได้เป็นอย่างดี ส่องใต้นิวส์รายงาน
เดี๋ยวนะพอดีอันนั้นอาทำให้ลูกค้า ก็สั่งมาเยอะเลยเหรอ อาทิตย์ค่ะ ถ้าเกิดมันอยู่ในห้องฟรีซไงมันเก็บไว้ได้เป็นอาทิตย์ ก็คือเอาไปค่ะ เอาไปแล้วก็เอาไปเข้าตู้
แหล่งที่ว่าเป็นแม่วิถีชุมชนบ้างล่ะ เพราะเราบอกว่าเราเป็น Geopark